สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับหมากฮอสออนไลน์ยอมแพ้ เพราะอะไรครับ มามาชมกระดานที่หนึ่งนะครับวันนี้มือวางสายแกร่งนะครับขอปะทะกับหมากฮอสออนไลน์หมากฮอสขั้นเทพ กระดานที่หนึ่งเป็นยังไงครับยอมแพ้ยังไงติดตามชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจนะครับมาให้กำลังใจติดตามชม นะครับ จะยอมแพ้ยังไงทำไมจึงต้องแพ้ด้วย เห็นบ่อยครับ ที่ออนไลน์หรือหมากฮอสขั้นเทพนะครับไม่ยอมเดินยอมแพ้เฉยๆแต่คราวนี้ เป็นยังไงครับ ครับ อืม ต่างคนต่างก็จะเข้าฮอต ออนไลน์ก็ ลังเลนะครับ ถ้าเข้าฮอตก็เสียเปรียบ ก็ยังไม่เข้า ปล่อยให้ มือวางสายแกร่งนะครับเข้าฮอตไปก่อนแล้ว กับชิดนะครับวันนี้เล่นเพียงสองกระดานครับ
อืม
อืมให้กินฟรีเฉยอย่างนี้นะสองตัวเลยนะครับอย่างนี้ก็ ลำบากนะครับ นะครับเมื่อสักครู่เราพลาดไปครั้งที่หนึ่งแล้วนะสำหรับ หมากฮอสออนไลน์ เปิดกินอีก หลบไหมครับ ออนไลน์ต้องหลบนะครับ อืม ครับตอนนี้ก็ลำบากครับสำหรับ หมากฮอสออนไลน์
อืม
เรียบร้อยแล้วครับ อย่างนี้ก็ ก็ต้องยอมแพ้นะครับถ้าเป็นเช่นนี้ เดินต่อไปก็ไม่ ไม่สามารถที่ทำอะไรได้นะครับ นี่ ออนไลน์ก็หมดที่ไปนะครับยอมแพ้กระดานที่หนึ่ง มาชมกระดานที่สองเลยนะครับ กระดานที่หนึ่งไปไม่ได้ ยอมแพ้ง่ายๆนะครับสำหรับหมากฮอสออนไลน์ กระดานที่สองนี้จะเป็นยังไงครับ ติดตามชมครับพี่น้อง บางครั้งก็คิดยาวนะครับออนไลน์คิดนานเหมือนกัน โอ้โห สายแกร่งนี่ไม่ได้เกรงอะไรนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับมาให้กำลังใจผู้เล่นนะครับ คิดเหมือนกันนะครับ สายแข็งสายแกร่งอืมระมัดระวังเหมือนกัน ก็จริงจังนะครับ ไม่ใช่ทำเล่นๆ เพื่อความสนุกของผู้ชมนะครับ
Hmm.
โอ้โห เดินมาอย่างนี้ก็เริ่มจะเสียเปรียบอยู่แล้วสำหรับหมากฮอสออนไลน์ นี่ครับ ทำไงครับคราวนี้ กระดานที่หนึ่งพลาดมาแล้ว กระดานที่สองจะเป็นอย่างไรนะครับ ดูจะพลาดอีกไหม
Hmm.
คิดนานนะครับ เสียงเตือน สองสามครั้งแล้วนะครับ
Hmm.
เตือนให้เดิน หยุดนานเกินไปก็จะมีสัญญาณเตือน โอ้โหนะครับ พลาดครั้งที่สองแล้ว โดนแรงกินแล้วก็โดนกินอีกไม่มีที่ไปนะครับ อย่างนี้ก็ต้องยอมแพ้อีกเป็นครั้งที่สองนะครับ ออนไลน์ยอมแพ้ศูนย์สองครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ